สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อแว่นไม่สบายนะคะพ่อแว่นอยากกินสปาเกตตี้ค่ะ นี่แม่แหม่มก็ต้มเส้นให้ เดี๋ยวพอต้มเส้นสุกแล้วก็เดี๋ยวเอามาคลุกในสปาเกตตี้ร้อนๆเลยค่ะ นี่ น่ากินจังเลย ให้เอามา
โอ้โหน่ากินนะ
อ่าโนอานั่งโต๊ะนี้ลูก โนอาจานหมีเหรอ อ่า
うん。
พออาจารย์สีเขียว
白熊。
เดี๋ยวแม่เอาที่คลิปค่ะ ใส่หอยเชลล์อ้าวพอใส่ชีสให้หนูหรือยังลูก ว้าว
うん、かけすぎちゃった。
わあ、かけすぎた。
คาเคสุคิตะแปลว่าใส่มากเกินไป คาเคสุคิตะ
おいしい。
โอ้ยใช่ไหมลูก
うん。
ขอบคุณแม่หรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่หรือยังคะ พ่อ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่สบายแล้ว แม่เหรอ
อืม
ใช่ แม่ทำสองแพ็คเลย อื
อืม
ม ใช้ได้เนาะ
อืม
ชอบใส่ทาบาสโกเหรอ
ใช่เป็ดเป็ด
พี่จ
チーズちょうだい。
ีเป็นไงคะ
チーズちょうだい。
พี่จีจ๋า
うん。ごめんなさい。
うん。
พี่จีอยู่ข้างหลังพ่อค่ะ
あ、ええ。
มันจะเผ็ดมันจะเปรี้ยวนะลูก ไม่เปรี้ยวไปเหรอลูกหืม เอาหอยเชลล์อีกไหมลูก
ไม่
โน่ไม่กินอย่างพ่อใช้ทำแบบนี้แล้วก็เอาเส้นกุลูกุลูจับสองทั้งช้อนส้อมช้อนอันเนี้ยลูก
そうだよ。
กินแบบดูอย่างพ่อสิ
うん。
พ่อกินยังไงอะลูก
ママはそうやって食べないよ。
ไม่วิธีกินเขาก็ต้องกินอย่างนี้นะลูกนะ กินแบบเนี้ยไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยลูก เดี๋ยวลองทำแบบพ่อสิ แม่สอนให้วิธีที่ถูกต้องนะลูก ดูสิทำแบบพ่อได้ไหม
くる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 やって、
แม่กุรุกุรุ
まとまるの。
うん。
เอาอีกนะพ่อตักได้เลยอะ
ทำอย่างนี้ง่ายกว่า
うん。
ง่ายกว่าแต่มันไม่ค่อยเนี่ยสิลูก กินไป
もっと入れて。
ポコちゃんこれ食べられないのな、ตักไม่ได้เนี่ย
ใครหน้าขาวอยู่ตรงนี้คะ ใครหน้าขาวอยู่ตรงนี้คะ พี่จีแอบมองพ่อแล้วค่ะ เอาเพิ่มเหรอลูก โอ้โห นี่ค่ะ ขอเพิ่มแล้ว
チームちょうだい。
そうだな。ไม่ไม่สบายจากโนอาが。
それでいい。
ใช่ค่ะพ่อแว่นติดไม่สบายจากโนอานะคะ อ้าวโนอา
うん？
อะไรมันจิตติดจมูกหนูเนี่ย
そうだま。
<laughs>
ไม่จาม
あのね、や、やるときに、
大丈夫。
โนอาดูสิมันติดกลางจมูกโนอาเลยตลกมากเลยไม่ใช่
あのね、
ไปดูที่กระจกสิ ตลกมากเลย เอ๊ะ
やっておいで。
<laughs> แม่ตกใจเลย
ああ。
โอ้โห ดูค่ะแล้ว
เมื่อกี้ทำอย่างนี้แล้วก็เส้นตกอ่ะ
เส้นตกใส่หนูเลย
ฮะ
โอ้พอพอใส่ชีสให้อีก เอาเอา นี่ค่ะ สรุปดูค่ะ เอาเอาโอ
จะไหน้
ตีหลังให้พ่อยังล่ะลูก เวลาพ่อไออ่ะ ตีหลังให้พ่อยัง เออ ดูแลหน่อยลูก อืม
うん。
โอเคค่ะ เอาบรรยากาศมา ก็เอาตายแล้ว เอาแล้วดูแลพ่อหน่อยลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะเอากระทะไปแช่น้ำแล้วก็ดูล้างจานเก็บครัวนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชม
うん。
โอ้ยจะแย่อยู่แล้วค่ะน้าหนวดสวัสดี สวัสดีสวยๆคุณลุงคุณป้ากัน
おいか。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแว่นหมดแรงค่ะ